อัลอิตติฮัดยังไม่ท้อต่อการล่าตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แข้งมากฝีมือของลิเวอร์พูลล่าสุดมีข่าวว่า เตรียมนำเงินก้อนโตเป็นสถิติโลกเพื่อดึงบังโมมาร่วมทัพให้ได้ ลีกฟุตบอลที่ประเทศซาอุดิอาระเบียสโมสรอิตติฮัดได้แสดงความมุ่งมั่นที่จะยกระดับทีมของพวกเขาไปอีกขั้นด้วยการหมายตาโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ดาวเด่นของลิเวอร์พูลสโมสรฟุตบอลที่มีชื่อเสียงระดับโลกอัลอิตติฮัดไม่เพียงแต่พร้อมที่จะทุ่มเงินจำนวนมหาศาล 234 ล้านยูโร ประมาณ 9,360 ล้านบาท เพื่อคว้าตัวสตาร์ชาวอียิปต์มาร่วมทีมเท่านั้น แต่ยังพร้อมที่จะทำลายสถิติโลกที่เคยถูกกำหนดไว้โดยการย้ายทีมของเนย์มาร์จากบาร์เซโลนาไปยังปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยค่าตัว 222 ล้านยูโรในปี 2017 การเคลื่อนไหวครั้งนี้ของอัลอิตติฮัดไม่เพียงแต่แสดงถึงความทะเยอทะยานของสโมสรในการเสริมสร้างทีมด้วยนักเตะระดับโลกเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมทางการเงินและความมุ่งมั่นที่จะยกระดับลีกซาอุดิโปรลีกให้เป็นหนึ่งในลีกที่น่าติดตามมากที่สุดในโลกของฟุตบอล ลิเวอร์พูลภายใต้ความเป็นมืออาชีพและการนำของหงส์แดงก็คงต้องพิจารณาข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจนี้อย่างรอบคอบ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงการเปลี่ยนแปลงและโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับทีม และเฉพาะอย่างยิ่งกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่มีโอกาสจะกลายเป็นตำนานใหม่ในโลกของฟุตบอล หากการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นจริง